กดไลค์ กดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับเฉลยตรวจสอบความเข้าใจหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มที่หนึ่งนะคะ หน้าที่ สี่สิบสอง ค่ะ เอาละเป็นเรื่องรถไฟฟ้า บี ที เอส นะคะ อ่า เขาบอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยได้ปรับค่าโดยสาร ส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มสีลมและสายสีเขียวอ่อนสุขุมวิทส่งผลให้ค่าโดยสารจากสถานีอุดมสุขถึงสถานีหมอชิตปรับขึ้นจาก ห้าสิบสอง บาทเป็น ห้าสิบเจ็ด บาท ปรับขึ้น ห้า บาทเนาะ ซึ่งจากการเก็บข้อมูลพบว่ายอดผู้โดยสารในเดือนเมษามี สิบแปดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เที่ยวคน และมีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ หกแสนหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เที่ยวคน เยอะมากนะคะ รถไฟฟ้านะ ทั้งเดือนตั้ง สิบแปด ล้านนะคะ อ่า ต่อไป ซึ่งลดลงจากเดือนมีนาที่มียอด โอ้โห เดือนเมษาว่าเยอะแล้ว เดือนมีนาค่ะ มีผู้โดยสารรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ย ยี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เที่ยวคน และมีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละ หกแสนเก้าหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เที่ยวคนนะคะเที่ยวคนเป็นหน่วยที่ใช้นับผู้โดยสารที่ผ่านเครื่องนับ ซึ่งในหนึ่งวันผู้โดยสารหนึ่งคนอาจใช้บริการมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ ก็เลยไม่นับเป็นคนนับเป็นเที่ยวคนเนาะ เอาละมาดูคำถามเขาบอกว่า เดือนเมษายนมียอดผู้โดยสารประมาณ เราจะประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านนะคะ เดือนเมษาอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่าประมาณจำนวนเต็มล้านให้สังเกตที่หลักแสน หลักแสนเป็นเลขหนึ่ง เลขหนึ่งให้ปัดลง หลักแสนเนี่ยนะ ปัดลงเป็นศูนย์ และตัวอื่นก็เป็นศูนย์หมดเลย การอ่านให้อ่านว่า สิบแปด ล้านนะคะ สิบแปด ล้านนะ เขียน สิบแปด วางไว้แล้วเติมศูนย์ไปหกตัวนะคะ สิบแปด ล้าน อ่ะ ต่อไปเดือนมีนาคม เดือนมีนาคมนะคะ อยู่ตรงนี้ อ่า เมื่อกี้เดือนเมษาเนาะ อ่า ทำสีให้หน่อย อ่ะ เมษาสีชมพู เดือนมีนาสีเขียวนะคะ มีผู้โดยสาร ยี่สิบเอ็ด ล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เที่ยวคน เขาถามว่ามีนาคมประมาณเป็นจำนวนเต็มล้านให้ดูหลักแสน หลักแสนเป็นเลขสี่ เลขสี่ก็ปัดหลักแสนลงหมดเลยนะคะ ปัดตรงนี้ลงเป็นศูนย์หมดเลย อ่านข้างหน้า อ่านข้างหน้าก็กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ล้านนะคะ อ่ะ ตอบ ยี่สิบเอ็ด ล้านนะ ต่อไป ถ้าเอื้องเดินทางไปกลับจากสถานีหมอชิตถึงสถานีอุดมสุข ต้องจ่ายค่าโดยสารประมาณนะคะ จ่ายค่าโดยสารประมาณเท่าไหร่เราก็มาดูค่ะ เขาปรับขึ้นจาก ห้าสิบสอง บาทเป็น ห้าสิบเจ็ด บาท ประมาณเป็นจำนวนเต็มสิบก็คือ หกสิบ บาทใช่ไหมคะ ต่อเที่ยว เขาเดินทางไปกลับ หกสิบ บวก หกสิบ ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ไปกลับนะ นี่ไปกลับนะคะ อ่ะ ต่อไป เดือน จุดจุดจุด มีผู้โดยสารเฉลี่ยประมาณวันละกี่เที่ยวคน มากกว่าเดือน เอาละ เดือนที่มาก ก็ต้องเป็น เฉลี่ยวันละเนาะลูกเนาะ อ่ะ เฉลี่ยวันละนะคะ อ่ะ เขาให้ดูเฉลี่ยวันละนะ ผู้โดยสารเฉลี่ยวันละเราดูตรงนี้ค่ะ นี่ตรงนี้ หกแสนหกพัน ตรงนี้ หกแสนเก้าพัน แสดงว่าเดือนมีนาใช่ไหมคะ มีเยอะกว่า อ่ะ เดือนมีนาคม มีนาคม มีผู้โดยสารเฉลี่ยวันละกี่เที่ยวคนไม่รู้ แต่มากกว่าเดือนเมษายนนะคะ เมษายน อ้าว เรามาดูเดือนมีนาคมก่อน เดือนมีนาคม ครูจะประมาณเป็นจำนวนเต็มแสน เพราะว่าใกล้จะเจ็ดแสนแล้วเห็นไหมคะ อ่า จำนวนเต็มแสนให้สังเกตที่หลักหมื่น หลักหมื่นเป็นเลขเก้า ปัดหลักแสนขึ้นอีก จากหกแสนก็เป็นเจ็ดแสนนะคะอ่ะ ต่อไปเดือนเมษายน ประมาณเป็นจำนวนเต็มแสนเหมือนกัน แต่ นี่เห็นไหม จำนวนเต็มแสนให้สังเกตหลักหมื่น หลักหมื่นเป็นศูนย์ก็ปัดลงนะคะ ข้อนี้ก็ตอบหกแสน ถ้าปรับค่าโดยสารแล้วผู้โดยสารก็ลดลงไปตั้งแสนนะคะ เป็นแสนเลยนะคะ ประมาณนะ อ่ะ จบแล้วค่ะ อันนี้คือเฉลยหนังสือเรียนนะคะ คณิตศาสตร์ ป สี่ เล่มหนึ่ง หน้าที่ สี่สิบสอง